กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของเสือเล็กสางแค้นหัวขโมยถูกขโมยต้นยางเมื่อ 3 ปีที่แล้วตัดสินใจบุกไปยิงยกครัวได้รับบทมาเป็นผู้ร้ายก็จะร้ายให้สมใจมันยอมไม่ได้ต้องมีใครตายไปข้างหนึ่งให้จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยเพลงอย่างเพราะคนร้องอย่างเท่คนก่อเหตุอย่างโหดกว่าจะคมงมอยู่ตั้งนานพูดไปเรื่อยนะมีผู้ชายคนหนึ่งนะก็ชื่อว่าพี่มนกันเพื่อนชื่อเล่นว่าเล็กผมก็เรียกสั้นๆว่าเสือเล็กก็แล้วกันอายุ 79 ปีแก่แล้วกันเพื่อนเดินแทบไม่ไหวย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วกันเพื่อนแกตัดสินใจไปขายต้นยางพาราให้กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอานนท์เป็นเครือญาติกันกันเพื่อนอายุ 63 ปีปรากฏว่าในจังหวะนี้เองตกลงกันไม่ได้กันเพื่อนตัวของเสือเล็กต้องการราคาเพิ่มแต่ตัวของอานนท์ไม่ยอมให้แถมมีการเอาต้นยางพาราของเสือเล็กไปประมาณ3คันรถแล้วจ่ายราคาเดิมกันเพื่อนตัวของเสือเล็กก็เลยไม่พอใจมองว่าตัวของอานนท์ขโมยต้นยางพาราเขากันเพื่อนเขาอยากได้ราคาเพิ่มเมื่อไม่จ่ายเพิ่มมันก็เหมือนขโมยเขาคิดแบบนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็เลยทำให้ตัวของเสือเล็กกับตัวของอานนท์บาดหมางกันกันเพื่อนแม้ว่าจะเป็นเครือญาติกันรู้จักมักจีกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่สองคนนี้กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันกันเพื่อนระยะหลังมาตัวของเสือเล็กทุเรียนแกหายกันเพื่อนหายไปเรื่อยๆต้นทุเรียนที่แกปลูกไว้มีลูกแล้วลูกมันหายกันเพื่อนแกตามหาไม่เจอแกก็เลยตีรวมแกก็เลยเหมารวมว่าตัวของอานนท์นี่แหละมาขโมยกันเพื่อนความบาดหมางครั้งนี้มันก็เลยจบด้วยความตายกลายเป็นหายนะกันเพื่อนในวันที่ 22 มิถุนายนปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกากันเพื่อนพระกลับวัดแล้วออกมาบิณฑบาตตั้งแต่เช้าตื่นมาตั้งแต่ตี 5ดูดม้าไป2 เมตรให้ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันตัวของเสือเล็กกันเพื่อนอดรนทนไม่ไหวแผลนี้เกินจะห้ามใจแผลนี้เกินจะเยียวยาแกก็เลยตัดสินใจชำระแค้นกันเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงคู่กายบิดดังแงนแงนแงนมาที่บ้านของอานนท์กันเพื่อนในจังหวะนี้เองแกไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยแกมาพร้อมกับปืนขนาด.38กันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็มาจอดบริเวณหน้าบ้านของอานนท์ซึ่งเป็นร้านค้าทันทีที่เห็นตัวของอานนท์แกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนชักกระเจียวออกมาให้ไม่ใช่นะชักปืนขนาด.38ออกมาจ่อไปที่ร่างของอานนท์กันเพื่อนกดไป3นัดแบบเน้นๆเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเสือเล็กลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศกันเพื่อนใสยังกับตาตั๊กแตนแม่นยังกับตองกันเพื่อนจอดทะลุร่างของอานนท์กันเลยทีเดียวตัวของอานนท์ล้มทั้งยืนหงายหลังถ่วนกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับสังเวยให้กับความแค้นครั้งนี้กันเพื่อนทันทีที่ตัวของเสือเล็กเห็นว่าตัวของอานนท์แน่นิ่งไปจังหวะนี้เองแกยังไม่หายแค้นกันเพื่อนเห็นไกลๆเห็นหลัดๆว่าพ่อของอานนท์นั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านอีกหนึ่งหลังคนคนนี้ชื่อว่าตาอ่างกันเพื่อนตัวของตาอ่างก็เป็นเครือญาติของเสือเล็กนี่แหละกันเพื่อนตัวของเสือเล็กไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนแกต้องการฆ่าแบบยกครัวกันเพื่อนไหนๆก็ฆ่าแล้วก็ฆ่าให้หมดทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียวตัวของเสือเล็กก็เลยตัดสินใจปรีไปหาผู้ชายคนนี้นั่นก็คือตาอ่างกันเพื่อนแกนั่งเก้ๆกังๆอยู่บริเวณหน้าบ้านของแก หลังจากนั้นตัวของเสือเล็กกันเพื่อนชี้ไปกระบอกปืนไปที่ตาอ่างกดไปอีก4นัดเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเสือเล็กพุ่งทะยานวิ่งแหวกอากาศกันเพื่อนใสอย่างกับตาตะกแตนแม่นอย่างกับตองเหมือนเก่าเหมือนเดิมเจาะทะลุร่างตาอ่างกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของตาอ่างล้มทั้งยืนหลังจากนั้นตัวของตาอ่างก็ดิ้นทุรนทุรายกันเพื่อนจังหวะนี้เองแกยังไม่ตายกันเพื่อนตัวของเสือเล็กนึกว่าตาอ่างตายแล้วหลังจากนั้นแกก็เดินรอบๆบ้านกันเพื่อนจังหวะนี้มีลูกสาวของอานนท์ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีอายุประมาณ45ปีกันเพื่อนนมประมาณ400ซีซีอยู่ภายในบ้านพอได้ยินเสียงปืนเขาตัดสินใจชิ่งหนีกันเพื่อนถ้าไม่หนีไปตัวของเสือเล็กจัดการแน่นอนกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสือเล็กเดินวนไปวนมาไม่เจอเขาก็เลยตัดสินใจไปหยิบกางเกงในมาสูดดมแล้วก็หนีไปให้ไม่ใช่นะจังหวะนี้เองตัวของเสือเล็กเดินหาใครไม่เจอฆ่าคนได้ไม่เพิ่มตรงนี้เขาก็เลยตัดสินใจชิ่งหนีไปกันเพื่อนเก็บได้2รายกันเพื่อนตาย1บาดเจ็บ1กันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้วันนี้สรุปเรื่องราวของเสือเล็กกันเพื่อนเสือเฒ่าอันตรายสางแค้น3ปียังไม่สายกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายตัวของเสือเล็กถูกจับได้หรือไม่แกโดนข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวของเสือเล็กหยุดห้าวหัวขโมยเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านกงตากันเพื่อนตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์ให้เดาว่าจังหวัดอะไรถ้าบอกออกไปเพื่อนๆจะอึ้งแน่นอนให้ไม่ใช่นะจะอึ้งแน่นอนกันเพื่อนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกแล้วกันเพื่อนต้องใช้คำว่าอีกแล้วเนื่องจากว่าช่วงนี้สุราษฎร์ฮอตเหลือเกินกันเพื่อนหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยวสุราษฎร์กันเพื่อนเอะอะยิงเอะอะยิงเป็นลักษณะนั้นไปมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายพิมลกันเพื่อนนามสกุลเพชรทองอายุ79ปีชื่อเล่นว่าเล็กผมขอเรียกสั้นๆว่าเสือเล็กก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของเสือเล็กประวัติบางๆในสมัยวัยรุ่นกันเพื่อนแกเป็นคนหัวร้อนแกเป็นอันธพาลอยู่พอสมควรกันเพื่อนชอบมีเรื่องมีราวต่อยตีกันกันเพื่อนแกมีนิสัยไม่ค่อยยอมคนกันเพื่อนถือว่าเป็นตัวตึงอยู่ในพื้นที่กันเลยทีเดียวในสมัยวัยรุ่นนี่คือประวัติบางๆของเสือเล็กกันเพื่อนพอตอนหลังมาแกมีครอบครัวแกก็เลยเบามือลงกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของเสือเล็กแกตัดสินใจจะขายต้นยางพาราให้กับคนคนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายอานนท์สีฟ้ากันเพื่อนชื่อเล่นว่านนท์ผมขอเรียกสั้นๆว่าอานนท์ก็แล้วกันอายุ63ปีกันเพื่อนเป็นเครือญาติกันกันเพื่อนสองครอบครัวนี้อยู่ห่างกันประมาณ50เมตร100เมตรเท่านั้นเองอยู่บ้านติดกันกันเพื่อนไปมาหาสู่กันอย่างดีในสมัยก่อนๆพอ3ปีให้หลังตรงนี้เองมีปัญหากันกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของอานนท์กันเพื่อนเขามาเสนอราคาซื้อต้นยางตรงนี้ราคาประมาณ 20,000 ตอนแรกเสือเล็กก็ตกลงขายกันเพื่อนบอกเอาไปเลย 30,000 ก็แล้วกันพอตัดไปตัดมาเหมือนว่าต้นยางมันเยอะกันเพื่อนตัวของเสือเล็กต้องการราคาเพิ่มส่วนตัวของอานนท์ก็ไม่ยอมกันเพื่อนบอกตกลงกันแล้วตกลงกันที่ 20,000 ตัวของอานนท์ก็เลยเอาต้นยางไปประมาณ3รถกระบะกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสือเล็กก็เลยไม่พอใจ เนื่องจากว่าเขาต้องการได้เงินเพิ่มกันเพื่อนเขาก็เลยมองว่าอานนท์ขโมยต้นยางเขากันเพื่อนในส่วนที่เขาต้องการเขาไม่ได้เขาก็เลยมองว่าอานนท์เป็นโจรกันเพื่อนสองครอบครัวนี้ก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันกันเพื่อนทีนี้ตอนหลังมาตัวของเสือเล็กเองกันเพื่อนเขารู้สึกว่าของในสวนเขาหายนั่นก็คือต้นทุเรียนกันเพื่อนต้นทุเรียนตรงนี้มันมีลูกกันเพื่อนหลังจากนั้นลูกทุเรียนก็หายไปจากสวนของเขาทีละลูกสองลูกทีละ5-6ลูกลักษณะเป็นแบบนั้นไปเขาก็เลยเหมารวมว่าตัวของอานนท์นี่แหละมาขโมยของเขากันเพื่อนเนื่องจากว่ามันมีแผลเก่าแผลก่อนมาก่อนแผลต้นยาง3 ปีที่แล้วตรงนี้มันอยู่ในใจกันเพื่อนในระหว่างที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันสองครอบครัวนี้ก็มีการท้าทายกันอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะเสือเล็กกันเพื่อนมักจะพกปืนมาขู่ครอบครัวของอานนท์กันเพื่อนตัวของอานนท์ก็ไม่ได้กลัวแต่ประการใดรู้มือกันอยู่กันเพื่อนเกิดการท้าทายกันบอกมึงอยากยิงมึงยิงเลยไม่ต้องพกปืนมาขู่หรอกลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนมีการท้าทายความตายมีการท้าทายมัจจุราชตัวของเสือเล็กแกทำใจไม่ได้กันเพื่อนความแค้นอยู่ในอกนรกอยู่ในใจกันเพื่อนญาติพี่น้องกันแท้ๆไม่น่ามาทำกันแบบนี้แกคิดแบบนั้นกันเพื่อนแม้ว่าคนในครอบครัวของเสือเล็กจะพยายามห้ามกันเพื่อนบอกทำใจเถอะแก่แล้วตรงนี้ปล่อยวางบ้างแต่ตัวของเสือเล็กเสือยังไงก็เป็นเสือกันเพื่อนทางเสือเสือเดินทางหมาหมาเดินแกไม่ยอมจริงๆกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดความชิบหายก็เกิดขึ้นความบรรลัยก็ตามมาในวันที่ 22 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2568 ช่วงเวลา 9 นาฬิกากันเพื่อนตัวของเสือเล็กตัดสินใจจบเรื่องนี้ด้วยความตายจังหวะนี้เองแกตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงจึงขึงของแกออกมาจากบ้านกันเพื่อนแกไม่ได้มาตัวเปล่าแล้วเปลือยแต่ประการใดแกพกกระเจียวเหี่ยวๆของแกมาด้วยให้ไม่ใช่นับยอกแกพกปืนขนาด.38ของแกมาด้วยกันเพื่อนเป็นปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมที่แกใช้อยู่เป็นประจำกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็มุ่งหน้ามาที่บ้านของอานนท์กันเพื่อนซึ่งเป็นร้านค้าจังหวะนี้เองแกไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนมาจอดรถอยู่บริเวณหน้าบ้านตัวของอานนท์กันเพื่อนเขานั่งอยู่ในบ้านแบบเก้ๆกังๆไม่ได้สนใจอะไรทันทีที่ตัวของเสือเล็กเห็นตัวของอานนท์นั่งอยู่ในบ้านตรงนี้เองแกก็เดินปรีเข้าไปหากันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็ชักปืนออกมากันเพื่อนชี้ไปที่ตัวของอานนท์กดไป3นัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเสือเล็กกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศกันเพื่อนเป็นการยิงระยะประชิดเป็นการยิงระยะเผาขนตัวของอานนท์ถูกยิงพรุนทั้งร่างกันเพื่อนเข้า3นัดด้วยกันกันเพื่อนใสอย่างกับตาตะกะแตนแม่นอย่างกับต๋องเข้าบริเวณหน้าอกกันเพื่อนตัวของอานนท์ล้มทั้งยืนกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กระตุกอยู่ 2-3 ทีกันเพื่อนสายตาของเขาเริ่มปิดลงลมหายใจเริ่มแผ่วเบาเขาจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับกันเพื่อนตัวของอานนท์ตายคาที่จังหวะนี้เองกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดเริ่มแตกตื่นกันเพื่อนตัวของเสือเล็กเก้ๆกลางๆกันเพื่อนเลี้ยวซ้ายแลขวาไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายอ่างสีฟ้ากันเพื่อนเป็นพ่อของอานนท์อายุ 88 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าตาอ่างก็แล้วกันกันเพื่อนอยู่บ้านใกล้ๆกันแกนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนทันทีที่แกได้ยินเสียงปืนแกก็สะเดิดกันเพื่อนลุกขึ้นเดินวนรอบบ้านกันเพื่อนเกิดอะไรขึ้นที่บ้านลูกชายเรา จังหวะนี้เองตัวของเสือเล็กกันเพื่อนไม่ต้องให้ถามไม่ต้องให้สืบกันเพื่อนแกเดินไปหาตัวของตาอ่างตัวของตาอ่างกำลังจะสับตีนแตกใส่เกียร์หมาตรงนี้เองแกหนีไม่ทันเนื่องจากว่าแกอายุเยอะแล้วกันเพื่อนตั้ง88 ปีเดินแทบจะไม่ไหวตัวของเสือเล็กกดไปเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นเป็นระลอกที่2อีก4นัดกันเพื่อนปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเสือเล็กกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศพุ่งไปยังร่างของตาอ่างกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของตาอ่างถูกยิงพรุนทั้งร่างเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของตาอ่างก็ล้มทั้งยืนกันเพื่อนกลิ้งเป็นลูกขนุนกันเลยทีเดียวแกหายใจโรยรินกันเพื่อนเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ตัวของตาอ่างแน่นิ่งไปตัวของเสือเล็กยังไม่ลดลาวาสอกันเพื่อนไหนๆก็ฆ่าแล้วอยากจะฆ่าหมดครัวกันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองมีหลานสาวของตาอ่างลูกสาวของอานนท์กันเพื่อนอายุประมาณ45 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ400 ซีซีทรงซ้อนิดๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเองได้ยินเสียงปืนตั้งแต่แรกกันเพื่อนตอนแรกเขาอยู่ในบ้านเขาก็เลยตัดสินใจหนีเข้าป่าไปกันเพื่อนไอ้จิ๊บหายมันเอากูแน่ๆตัวของน้องน้ำเห็นมาแต่ไกลกันเพื่อนเห็นว่าเสือเล็กมาก่อเหตุตรงนี้เขาก็เลยสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งหนีเข้าป่ายางไปกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยรอดไปส่วนตัวของเสือเล็กเดินวนๆเวียนๆรอบบ้านอยู่ประมาณ 2-3 รอบไม่เห็นใครแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองแกก็เลยไปหยิบกางเกงในมาสูดดมเพื่อเอาแรงก่อนหลบหนีให้ไม่ใช่นับยอกยอกจังหวะนี้เองแกก็เลยถอดใจกันเพื่อนเก็บไป2ลายแกก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีหายไปในป่ายางกันเพื่อนหนีไปกลางวันแสกๆกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ในพื้นที่กันเพื่อนตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์โทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนจังหวะนี้เองกู้ภัยก็มาเจอร่างของอานนท์กับร่างของตาอ่างกันเพื่อนตัวของอานนท์เสียชีวิตคาที่กู้ภัยก็เลยนำผ้าขาวมาห่อส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลกันเพื่อนส่วนตัวของตาอ่างตอนนั้นเองแกหายใจโรยรินแกยังไม่ตายกันเพื่อนนึกในใจไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ให้ไม่ใช่นะจังหวะนี้เองแกยังไม่ตายกันเพื่อนหายใจโรยรินกู้ภัยก็เลยทำการปฐมพยาบาลหลังจากนั้นก็ส่งแกไปที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันกันเพื่อนณขณะนี้ตัวของตาอ่าง 50-50 กันเพื่อนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ไม่แน่เหมือนกันอาจจะตายในตอนต่อไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจตอนนี้เองแกอยู่ในห้อง ICU กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานกันเพื่อนเป็นปลอกกระสุนปืนขนาด.38กันเพื่อนแล้วก็มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเหตุกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคนก่อเหตุนั่นก็คือเสือเล็กกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของเสือเล็กกันเพื่อนตัวของเสือเล็กแกขี่รถเข้าไปในตลาดกันเพื่อนไปสั่งข้าวผัดกินแบบสบายใจไอ้จิ๊บหายฆ่าคนมายังไปกินข้าวอีกกันเพื่อนหลังจากแกกินข้าวจนอิ่มหนำสำราญตรงนี้เองแกก็เลยไหว้วานให้แม่ค้าโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้ามอบตัวกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวเสือเล็กได้ที่ร้านอาหารตามสั่งกันเพื่อนตัวของเสือเล็กถูกจับกุมตัวได้โดยละม่อมกันเพื่อนพร้อมกับอาวุธปืนขนาด.38หลังจากนั้นก็พาเสือเล็กไปที่สภ.กาญจนดิษฐ์กันเพื่อนมีการลงบันทึกจับกุมหลังจากนั้นก็มีการสอบปากคำถามหาแรงจูงใจตัวของเสือเล็กแกก็บอกเพียงสั้นๆกันเพื่อนว่าแกโกรธแกแค้นที่ตัวของอานนท์มาขโมยต้นยางพาราของแก ซึ่งตอนนั้นเองตกลงกันแล้วแต่มันตกลงกันไม่ได้ตัวของอานนท์เอาต้นยางไปขายแล้วไม่ยอมจ่ายเงินตามที่แกเรียกร้องแกก็เลยโกรธก็เลยแค้นแกก็เลยมาชำระแค้น3 ปีผ่านมาแกก็เลยไปยิงแบบยกครัวกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆจากเสือเล็กกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าเบาๆพร้อมกับแจ้งข้อหากับเสือเล็กด้วยกัน4ข้อหากันเพื่อน1ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากันเพื่อนมาตรา288กันเพื่อนอัตราโทษก็คือ15 ปีถึง20 ปีและไม่โทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต2ก็คือพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่าเนื่องจากว่าตอนนี้ตาอ่างยังไม่ตายหากตาอ่างตายตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนข้อหาเช่นเดียวกันกันเพื่อน3ก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษ1ถึง10 ปีกันเพื่อน4ก็คือยิงปืนในที่สาธารณะอัตราโทษ5 ปีกันเพื่อนนี่ก็คือ4ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของเสือเล็กได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของเสือเล็กก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเป็นยอดลอยยอดเซิงกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าแกอายุ79 ปีแล้วกันเพื่อนติดคุกไม่นานก็คงตายคาคุกแกจะเป็นยอดลอยแกจะเป็นยอดเซิงไม่ต้องทำงานกันเพื่อนเดินถูถุงยาเดินถือถุงก๊อบแก๊บอยู่ในแดนหากินกาแฟไปวันๆกันเพื่อนอีกไม่นานแกก็คงจากโลกนี้ไปเหมือนกับ2คนที่แกไปฆ่าเชกเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของเสือเล็กมีจุดจบอยู่ในคุกกันเพื่อนสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของอานนท์ไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันส่วนตัวของตาอ่างก็ขอให้หายดีหายมาแล้วจะสภาพไหนก็ว่ากันอีกทีกันเพื่อนนี่แหละครับคือความขัดแย้งของญาติพี่น้องกันเพื่อนเป็นญาติพี่น้องกันแทนที่จะรักใคร่กลมเกลียวกันพอมาขัดแย้งกันพอมามีเรื่องมีราวกันคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุกกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม